และในวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Dragon Ball แบบของ Official ซึ่งการต่อสู้มันจะมันขนาดไหน ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ParKilleRz กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเป็นโงกุลอยู่นะครับผมเว้ยแต่มันแบบปรับมุมมองแบบนี้ไม่ได้อะหมุนตามตัวเองนิดนึงฮะ และตอนนี้เราก็อยู่บนเขาเรียกว่าอะไรบนสวรรค์นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ setting ให้ปรับนะครับ และนี่ก็จะเป็นสตูดิโอผู้สร้างนั่นเองไซโคลนนะครับผม อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเครดิตต่างๆนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลย ขอสำรวจหน่อยได้ไหมฮะวิคุณผู้ชมบินได้ว่ะจูนี้นะครับผมพุ่งได้ด้วยออกจากตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้เหมือนจะมีทางลงนะครับ แต่ว่าไปไม่ได้นะครับผม แต่อันนี้ก็คือการบินนั่นเองฟืบแล้วก็อย่างนี้ลงนะครับ แล้วต่อยอ่ะเฮ้ยชอหุ้ยเอาว่ะ อันนี้น่าสนใจเลยครับ แล้วถ้าเป็นด้านบนนี้นะครับผม มีอะไรให้เข้าไปดูไหม แบบว่าห้องกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่มีนะครับ ชืบตรงนี้ไม่มีครับผม งั้นก็น่าจะถึงเวลาที่ต้องมาคุยนะครับบลูมาบอกว่าเราพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์หรือยัง ก็พร้อมนะ เอาเป็นว่าลุยเลยละกันครับผม มันน่าจะต้องมีสอนก่อนหรือเปล่า <laughs> ยังสู้แบบว่าไม่ค่อยเป็นเลยนะฮะ เอาล่ะเฮ้ย ผมเห็นวิญญาณตัวเองด้วยว่ะ น่าจะกำลังโหลดอยู่ครับผม อ๋อ นี่ไง มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโหมดฝึกสอนนั่นเอง ซึ่งมันก็จะมี skill ให้นะครับผม แต่ดูจากขวาล่างตอนนี้เรายังไม่มี skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อยธรรมดานะครับผม อ่า นี่ไง skill ยังไม่มาฮะ น่าจะต้องรอสอนนะครับผม ซึ่งมันจะมีพลังอยู่สองแบบก็คือ พลังธรรมดากับพลัง ultimate ฮะ ก็จะเป็นแบบท่าไม้ตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ และมันก็จะมีแถบมิเตอร์บอกนะครับผม ถ้ามันเต็มนั้นเราจะใช้ ultimate ได้ ก็คือตรงขวาล่างที่กำลังกระพริบอยู่นั่นเอง อู้คุณผู้ชม ตอนนี้เหมือนจะได้พลังมาแล้วนะครับ จะมีอยู่ห้าอย่างนะครับผม อย่างแรกก็คือเป็นโล่อย่างนั้นเหรอ กด shift เพื่อใช้งานนะครับ อ๋อ นี่ไง เป็นการกันนะครับผม อันนี้คีย์บาร์ฮะ อู้ คลิกขวาปล่อยพลังได้ อันนี้เป็น warp นะครับ เคลื่อนย้ายในพริบตาครับผม แบบว่ามี cooldown ด้วย อันนี้พลังขึ้นเต่าเหรอ ยืบชาร์จแล้วก็ยิงนะฮะ อุ้ยโคตรเท่ และนี่คือบอลเกนกี่นั่นเอง โอ้โห บอกเลยวันนี้มันแน่นอนครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยเราต้องสู้กับลูกตัวเองอย่างนั้นเหรอ สู้กับโกฮังนะครับ เอาเป็นว่าลองต่อยกันแล้วกันครับผม ต่อยแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยพลังครับ อ๋อลืมลืม ถ้าเป็นโล่กด shift นะผม แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้คลิกขวาปล่อยพลังได้เลย แล้วก็พลังขึ้นเต่าชืบแบบนี้เลยฮะ ว่าตอนนี้ต่อยเก็บหลอดไปก่อนไหม อยากลองพลัง ultimate เหมือนกันครับผม ยืบปล่อยไปปล่อยไป เคลื่อนย้ายพริบตานะครับ ใช้หน่อย นี่เอ้ย เหมือนไม่ค่อย warp เลย พลังขึ้นเต่าอีกสักรอบแล้วกันครับผม ซัดไปซัดไป ultimate กำลังมาแล้วนะ อุ้ยคุณผู้ชมตอนนี้โกฮังบอกว่าสู้กลับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาจริงนะผมอุ้ยเดี๋ยวโกฮังใจเย็นก่อนพ่อกำลังแบบเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยให้พ่อได้ปรับตัวก่อนได้ไหมโกฮังเอาละครับ ลองซัดมาดิเดี๋ยวผมกันนะครับผมเฮ้ยชึบชึบชึบนี่กันได้กันได้เฮ้ยมันก็เข้าอยู่นะเอาผมว่าซัดกลับเลยแล้วกันฮะมาดิปล่อยพลังครับระเบิดระเบิดผู้ชมวาร์ปหนีก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะโกหัง เจอนี่ดีกว่าพลังขึ้นเต่า โอ้ยโอ้ย จะใช้อะพลังขึ้นเต่านี่ไงโดนไปดิครับอุ้ยซูเปอร์ไซย่ามาครับผมโอ้อันนี้คือแบบว่าไอ้นี่เหรอที่ว่าหลอดมันเต็มอ่ะโอ้โหอย่างงี้ก็ต้องเข้าไปซัดดิครับไปเลยผู้ชมซัดไปครับผมต่อยต่อยต่อยบินนะฮะบินได้นี่หว่าปล่อยพลังครับผมโกหังอยู่ไหนแล้ววะอุ้ยขึ้นไปสูงจังตามโกหังไปครับผมอุ้ยบอกเกนกิใช้เลยได้ไหมอ่ะฮึบระเบิดตุ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระเบิดไปแล้วผม มาดิโกหังจะตายแล้วฮะส่วนเราก็จะตายเหมือนกันนะผมต้องเอาจริงแล้วช็อตนี้แหละเก็บงานครับอืมถือว่าเป็นการฝึกซ้อมที่ดีนะครับผม โอ้ก็คือถ้าเราเก็บหลอดเนี่ยเราจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราย้ายเข้ามาในแคปซูลคอร์ปอเรชั่นนะครับบ้านบูมาซึ่งมีอะไรไหมอุ้ยอ๋อเป็นการแบบว่าเพิ่งจบการสอนนะครับผม ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยเป็นห้องนะครับอุ้ยตรงนี้มีประตูด้วยเดี๋ยวนะ ไปได้ไหมครับไปไม่ได้เหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดีกว่าอันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นการเลือกเพลงนะครับไม่เป็นไรครับผมผมมีเพลงอยู่แล้วอุ้ยที่นี่คือที่ไหนดูน่าสนใจนะครับน้ำพุเหรอตรงนี้จะเป็นแบบว่าลูกแก้วนะครับผมโอ้เป็นแบบต้องเก็บสะสมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ยเก็บของปะ อ่ามีของให้เก็บในแมปนี้นะครับผมและนี่ก็คืออะไร achievement นั่นเองฮะ ลองไปห้องอื่นบ้างดีกว่า อย่างเช่นห้องนี้มีจอด้วยครับผม อะไรเนี่ยอุ้ยเลือก character เหรอ ซึ่งตอนนี้มีแค่เรานะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม อันนี้น่าจะจอมานบูนะครับอันนี้น่าจะเบจิต้าหรือเปล่า มีหลายเงาเลยครับผมที่ยังไม่ปลดล็อก แล้วก็ โหมดไหนได้สู้อะ เล่นโหมดนั้นแหละอุ้ยตรงนี้แน่เลยครับผม ไหนลองดูดีไหนลองดูดีไปกันเลยหน้าจอตรงนี้นะฮะ โอ้ เลือกระดับความยากนะครับผมเอาเป็นธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ game mode นะครับ พี วี อี เหรอเฮ้ยมันล็อกอยู่อ่ะ งั้นก็น่าจะต้องเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับผมอุ้ยมาถึงเราต้องสู้กับพิกโกโลว่ะ โคตรเท่ครับผม <laughs> จากตรงนี้มาดิครับ ต้องสู้ทั้งหมดสามรอบนะครับผมเอาว่ะเดี๋ยวจะลองจริงจัง gaming ดูครับพิกโกโลอยู่ไหนอุ้ยมาถึงก็ซัดเลยเหรอเดี๋ยวก่อน นี่เริ่มแล้วเหรอเนี่ยเอามาครับเจ้าวันนี้ปล่อยพลังไปนะครับผมพลังขึ้นเต่าใส่พิกโกโลไปเราต้องห้ามอ่อนข้อครับไม่งั้นเราจะตายได้นะครับผมอุ้ยจอต่อยไปดิเฮ้ยโอ้โหครับผมเจ้าวันนี้ พิกโกโลกำลังจะเหลือสักครึ่งหนึ่งนะครับซัดไปซัดไปปล่อยพลังครับผมกันหน่อยดีไหมเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะต้องใช้อันนี้กันนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอเคมาครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอตั้งหลักก่อน เพิ่งได้แบบมาเริ่มสู้เองเนี่ยเอาเป็นว่าต้องซัดนะผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้พลังมันใช้พลังโอ้ยอย่าอย่าทำแบบนี้ มันเจ็บนะรู้ไหมพลังขึ้นเต่าไปเลยครับเออ ยกนี้เราต้องชนะครับผมอัดพลังเข้าไปอัดพลังเข้าไป มาดิมาดิผู้ชมต่อยยับยับครับเจ้านี้ <laughs> อุ้ยผู้ชมเราแดชจนแบบเริ่มมึนแล้วเนี่ย อุ้ยได้อยู่นะเจ้าเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วครับผมงั้นก็บอลเกนกิยัดมันไปดิครับหืม ชนะยังชนะยังอีกนิดนึงเฮ้ยต่อยมันครับพิกโลไม่โคตรถึกนะครับผม พลังคือเต่าปิดงานตายชนะแล้วครับผมนี่แค่ยกแรกนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เราต้องชนะอีกสองนะครับ ถึงกับปาดเหงื่อนะครับผม โอเค เว้ยเรายังอยู่ในโหมดนี้ต่อเหรออ้าวไม่แล้วนี่หว่า มาครับผมขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันครั้งนี้เนี่ยจะให้บอกว่าเลื่อนลดน้อยที่สุดแล้วกันครับเริ่มจากการซัดนะครับผมพลังขึ้นเตาผู้ชมเสร็จแล้วก็บินเพื่อหลบนิดนึงฮะไอ้ปล่อยพลังต่อยกลางอากาศแล้วผม คนดูโคตรเยอะนะครับมาดิมาดิต่อยไปผมเออแลกแลกเลือดฮะแลกเลือดโอ้ยเดี๋ยวนะลงมาบ้างดีกว่ายึบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตามลงมาโอเคครับผมเจ้านี้กันหน่อยดีไหม ไม่ต้องครับผมผมวัดซัดเลยแล้วกันนี่พลังขึ้นเตาจัดไปโอเคครับผม อัดพลังไปทั้งหมดที่มีนะฮะอือครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วมาดิครับจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอพิกโล เดี๋ยวกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าซะเลยเนี่ยฮะ ปล่อยพลังนี่ครับผมหัวทองเรียบร้อยโดนไปดิครับบอลเกกิ ultimate ของเราปาไปดิครับโอ้โหมันแรงนะน่ะอุ้ยแรงจัดอุ้ยแต่ว่าเราจะตายแล้วเดี๋ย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 ว อุ้ยผมประมาทไปหรือเปล่านะครับโอ้โหอุ้ยมันเก่งว่ะเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบไม่รอดนะครับคุณผู้ชมดูเลือดเราดิบอกว่าเหลือน้อยมากเลยอ่ะ อุ้ยต่อไปก็เจอกับเซลล์นะครับผมโอ้โห จะไหวไหมวะเจอเซลล์แบบนี้เอาผมว่าเปิดก่อนได้เปรียบครับเซลล์อยู่ที่ไหนมาถึงผมก็ขอซัดมันก่อนเลยละกันนะครับนี่จะไปโกหังไม่อยู่จัดการเซลล์ว่าผมน่าจะต้องเป็นเราเองมาดิครับระเบิดระเบิดหน่อยเอองี้แหละบินครับผมบินซะหน่อยแล้วกันมาดิเฮ้ยต่อยไปต่อยเซลล์ครับผม อุ้ยจอโดนไปดิโดนไปดิเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รู้สึกเป็นการบินวนที่แบบมึนมากเลยฮะโอ้ยอยาอยาวิมันใช้พลังอะ ไม่ได้การนะผมขอเข้าไปต่อยหน่อยแล้วกันโอ้ยหนีไปไหนนี่ต่อยอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็ยัดหน้ามันไปหนึ่งทีนี่แบบนี้เลยฮะได้ไหมได้ไหมปล่อยพลังวิจะตายแล้วอีกนิดนึงต่อไปเข้าไปต่อยเออ รอบนี้แหละตายครับผมตายตายไหมล่ะ อัดพลังไปครับเออแลกหมัดครับผมซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว ultimate ใส่ไปดิตายครับผมใช่ไหมอู้เรียบร้อย โคตรแรงนะครับผมบอกเลยพลังซุปเปอร์ไซย่าของเรา หลายก็ดูเหมือนจะต้องต่ออีกสักยกนะครับผมมาตอนนี้ยกสองครับผมเปิดก่อนก็ได้เปรียบอะดิอุ้ยมันใช้พลังเหมือนเราปะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเลยฮะ เอาผมว่าตอนนี้ขออนุญาตซัดพลังนะครับผมซัดพลังก่อนได้เปรียบผมบอกเลยเฮ้ยมันยังไงครับเนี่ยเราไปดิผู้ชม cooldown แล้วก็ซัดครับผมมาตอนนี้ต้องแลกบัตรเท่านั้นนะครับเอาอีกดิเออโดนไปโดนไปวิปลดล็อก achievement เฉยครับผม วิแต่ตอนนี้แลกเลือดเกินไปหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับรู้สึกจะตายนะผมเดี๋ยวๆถอยก่อนโอเคตั้งหลักได้ก็เอาใหม่ครับเออปล่อยพลังขึ้นเต่าไปครับผมแล้วก็พลังอันนี้ วิผู้ชมเลือดมันแบบสูสีมากเลยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ โอ้ยโอ้ยหลบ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 พลังอะไรไม่รู้ต้องหลบก่อนผู้ชม มาดีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวออกนอกสนามหรือเปล่า ปล่อยพลังไปครับอีกนิดนึงต่อยมันโอเคครับผมเหมือนจะชนะแล้วนะฮะ โอเคต่อไปผมจะเจอใครวะเนี่ย อุ้ยแต่เวลาที่เราชนะเนี่ยมันจะปลดล็อกตัวละครนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็ปลดล็อกเซลล์นะครับผม อุ้ย มาด่านนี้อย่าบอกนะว่า ฟรีเซอร์หรือเปล่าใช่ไหม สามสองหนึ่งมาแล้วครับผมอุ้ยนี่ไงฟรีเซอร์จริงด้วยครับผมโอ้โหเอาตัวตึงมาให้เลยเหรองั้นขอยัดก่อนเลยได้ไหมอ่ะอุ้ยมาใส่พลังมาครับผมค่อนข้างแรงเลยโหเมื่อกี้เหมือนโดนตันเลยอ่ะเดี๋ยวนะเอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแลกหมัดเลยแล้วกันครับโอ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า อัดพลังไปครับผมโอ้โห เหมือนเราจะโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหลบออกมาก่อนดิเอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องใช้พลังแห่ง พลังคลื่นเต่านั่นเองยัดไปเลยครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันใช้นี้เข้ามาเต็มๆเลย เฮ้ยไม่ได้ละ อัดพลังก่อนโอเคครับผม กำลังจะเป็นซุปเปอร์ไซย่า อีกนิดนึงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เราก็จะตายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้การครับโอ้ชนะแบบเฉียดฉิวนะครับผม โอ้โห แล้วถ้าผมบอกว่าเล่นโหมด hard นี่ผมจะแพ้เลยหรือเปล่าวะ มาต่อยกสองกันดีกว่าครับ ชนะฟรีเซอร์นะครับผมมาดิมาดิปล่อยพลังขึ้นเต่าไปรอบนี้เปิดก่อนได้เปรียบครับโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นอัดไปครับเข้าด้านหลังครับผมเออต่อยไปต่อยไปผู้ชมบินหน่อยดีไหมฮะปล่อยพลังลงไปครับผม ในเรื่องนี่คือแบบยิงแบบนี้กันบ่อยมากเลยนะไอ้พลังแบบอย่างเงี้ยเป็นลูกๆอ่ะยึบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน แอบลงมาข้างล่างครับผมโอเค แน่จริงก็ตามลงมาดิครับแล้วก็อัดหน้ามันเออแบบนี้แหละค่อนข้างแรงเลยครับผมมาดีมาดีต่อยไปต่อยไป เอาละครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดอีกแล้วเหรอระเบิดสีม่วงของมันนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยคุณผู้ชมเจ็บอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นย้ายพริบตาหลบก่อน และพอได้จังหวะนั้น เราจะทำการยัดไอ้นี่เข้าหน้ามันครับ พลังขึ้นเต่ามาเลยอัดมันไปเออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บนะเนี่ยเฮ้ย หมาผมซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว เพราะฉะนั้น ultimate ครับ บอลกันกีอัดมันตายไหมอุ้ยมันยังไม่ตายเหรอ อุ้ยตายเหอะ <laughs> ขอร้องอุ้ยมันลงไปนอนแล้วครับผมปลดล็อกฟรีเซอร์เรียบร้อยโอ้โห มีปลดล็อก achievement อีกแล้วนะครับ ต่อไปคือสู้กับใครวะเนี่ยอุ้ยสถานที่แบบนี้ เบจิต้านี่หว่า โอ้โหมาดิเบจิต้าอยู่ไหนครับ เออเดี๋ยวก่อนนะ ผมยังหามันไม่เจอนะครับผมสามสองหนึ่งมาเลย เวจิต้านั้นโอ้โห มาเป็นโหมดลิงยักษ์เลยนี่หว่าคุณผู้ชม โอ้โหโคตรโกงอ่ะเดี๋ยวก่อนมาเป็นตัวใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยพลังไม่โดนด้วยเนี่ย เอาบอกว่าแต่วันนี้ ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับผมมันจะดูโกงเกินไปหรือเปล่าวะไม่ดิเราจะได้เปรียบนะเพราะว่ามันตัวใหญ่นั่นเองโจมตีไม่โดนเราฮะ ขออนุญาตขึ้นไปต่อยมันนะครับอือต่อยต่อยต่อย อุ้ยสะสมเกจโคตรไวแบบนี้ โดนไปดิไอ้เจ้าลิงกังฮะไอ้เจ้าลิง โดนไปครับพลังขึ้นเต่านะครับผมอัดมันไปเลยอือ damage เข้าครับผมเจ้านี้ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยปล่อยระเบิดอุ้ยได้นะมันต่อยมันต่อย เจ้าวันนี้ต้องหัวทองครับอืมมาดีครับผม อัดเข้าไปฮะบอลกกิบนท้องฟ้านะครับผมโดนหรือเปล่า ถ้าไม่โดนก็นี่เลย พลังขึ้นเต่านะครับ อ้อยอย่าอย่านะยิงแบบนี้เลยนะโดนโอ้โหโคตรเจ็บครับผมเอาอีกตายไหมตายไหมตายเหอะไอ้เจ้าลิงยักษ์ ตายปะ อีกนิดนึงอึ๊บต่อยโอเคครับผมชนะเรียบร้อยฮะ ต่อไปเลยยกหนึ่งครับผมมาเลยมาเลย ถือว่าเริ่มจะคล่องแล้วนะครับผม เอาล่ะสามสองหนึ่งยกสองมาแล้วเปิดก่อนได้ปูดนะครับยิงครับผมอุ้ยคุณผู้ชมมันโจมตีเราอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีนะครับเมื่อกี้มันแบบโจมตีไม่ค่อยโดนเลยนี่หว่าหรือมันแบบว่าเกิดการเรียนรู้นะครับผมอันตรายแล้วแบบนี้เราต้องต่อยด้านหลังครับแบบโกงๆนิดนึงนะครับผมวาร์ปขึ้นไปโอเคฮะเชียวนี้ ยิงไปเลยมีก้อนพลังก็อัดไปครับต่อยนะครับผมต่อยลิงอุ้ยลงมาเฉยเดี๋ยวก่อนวาร์ปขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ปะทะกันเลยครับเออมันยิงไปไหนเนี่ยอย่างนี้ก็โดนดิ ปล่อยพลังไปครับเออ วาร์ปต่อยต่อยด้านหลังนะครับผมเออมาดิมาดิ ต่อยมาเลยต่อยมาเลยโอ้ยเจ็บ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 ได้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  ขออนุญาตวาร์ปหนีนะครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยมันบินออกมารอบๆอย่างนี้ได้อยู่นี่หว่า โอเคได้นะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ขออนุญาตยัดนะครับผมโดนอุ้ยเจ็บครับผมแบบนี้มันเจ็บนะเอาอีกเอาอีกโดนไปเลยครับพลังนี้ อัดมันไปโดนปะวะ ขอให้โดนเถอะอุ้ยตายปะตายแล้ว ปลดล็อกเวจิต้านะครับผม โอ้โหคือชนะบอสสี่ตัวรวดฮะเจ้าวันนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าจบโหมดแรกหรือเปล่า โอ้นี่ไง เรียบร้อยครับผมซึ่งไหนดูดิมีอะไรปลดล็อกยังมีโหมด พี วี อี ด้วยนะครับ อันนี้เราได้สกอร์แบบกลางๆเหรอ ถ้าเล่นโหมด hard น่าจะได้อะไรเยอะกว่านี้นะครับผมอุ้ยมีเก็บชุดเกราะด้วยคืออะไร เป็นเกาะไซย่านะครับผม เดี๋ยวก่อนผมขอไปดูตัวละครที่มันปลดล็อกได้ปะ ซึ่งมันน่าจะอยู่ห้องนี้นะครับ ไหนดูดิตอนนี้ปลดล็อกเท่าไหร่แล้ว อุ้ยมีแผนที่ด้วย โว้ออกมาเป็นอย่างนี้นั่นเองฮะ ขอดูหน่อยนี่ไงตัวละครที่เราชนะไปนะครับซึ่งอ่ะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมอุ้ยเจ๋งว่ะ สมมุติว่า อยากเป็นเซลล์ก็นี่เลยฮะกลายเป็นเซลล์ได้ แต่เป็นโงกุลแล้วกันซึ่งยังมีตัวละครที่เหลือรอเราอยู่นะครับผมแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากเล่นต่อนะครับผมก็สามารถไปซื้อเล่นใน Marketplace ได้เลยฮะ ส่วนตัวแล้วผมจะขอเล่นเท่านี้ละกันนะครับผมเพราะถ้าเล่นต่ออีกเนี่ยน่าจะยาวมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้อุ้ยได้ได้ดราก้อนบอลเหรอเก็บสักลูกหนึ่งดิ อุ้ยได้ด้วยนะครับผม <laughs> โอเค ขอขอมาดูหน้าตามันหน่อยอ๋อนี่ไงถ้าเราเก็บเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ งั้นยืนจบตรงนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ